สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ ให้ลาวเข้าสองงวดซ้อนแล้วนะครับ สำหรับทางช่องงวดนี้เพิ่นว่าฝากรัฐบาลไทยให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็บ่หลายโต ก็ลองไปตามเลขรัฐบาลไทยของอาจารย์ฉุยฉาย เลขบ่หลายโตกันเลยครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ คุณหมอครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เออ จังได๋น้อ ว่าหั่นน้อ ผมเพิ่นเอาวางบ่ถืกหลักปานใดน้อ หมอน้อ
ว้าย เข้าดีนะพ่อลาว 28
มันนั่น เลขบนนั่นมันก็หลุดไป เลขบนก็หลุดไป มันก็แต้มหนึ่งเนาะ เลขประกบก็ได้เนาะ เลขบนเนาะ
ครับ
เออ มันมี 51 เนาะอยู่หั่น เดี๋ยวว่ามันมักเป็นจังซี่เด้ เลขผมน่ะ บางเทื่อน่ะมันอาจจะเป็นแต้มหนึ่งยังไงจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าเลขล่าง 28 เข้าเต็มๆ เด้อพ่อ
เออ เข้าอยู่ เลขล่างเข้าอยู่กะ
ครับ เลข
ผู้ใดเพิ่นหยิบเพิ่นจับเพิ่นก็อาจจะมีโชคอยู่เนาะหมอเนาะ
ครับผม
เออ อันเที่ยวนี้ อันมื้อนี้ผมสิเอาของบ้านเฮาให้ซะก่อนเด้อแอดเด้อ
เออ ครับ ตำลาวก่อนเนาะ เออ ไทยก่อนเนาะ ตำไทยเนาะ
ครับ บางที แต่ในมื้อนี้แหละผมก็สิให้ของต่างแดนนำมื้อนี้คือกันล่ะ แต่ว่าหั้นคนละเวลาเด้อแอดเด้อ
ครับ เอานี่เอาเป็นรัฐบาลไทยก่อนนะครับผม
ครับ เอารอบๆ มื้อแลงพุ้นล่ะ ผมจังสิเอาให้ อันเอาอันนี้เอาของบ้านเฮาไปซะก่อน อันผมก็สิบ่หลายตัวปานใดดอก อันนี้ก็บ่หลายตัวปานใด มี อัน เอาเป็นบนล่างคือเก่าเด้อแอดเด้อ
ครับผม วิ่งบนเนาะ
อย่างเดิมของบ้านเราเนาะ เอาเป็นจังใดล่ะเฮ้ยนี่ เอาเป็นเบิ่งเด้อ ผมสิให้มันอยู่นำกันเด้อ อันนั้นหมอรวยเด้อ ผมสิบ่อันเลขวิ่งนี่ผมก็สิบ่แยกเด้อ
ครับ นำกันเนาะ
เลขบนครับ เลขบนก็สิบ่แยก เลขล่างก็สิบ่แยก เพราะว่าเป็นอย่างที่คันแยกออกไปนี่ มันสิกลายเป็นหลายโต
ครับผม
เออ
เอาเป็นรวมไปเลยเนาะพ่อเนาะ บ่แยกเนาะ
เพราะว่ามันอย่างละบ่หลายโตอะนะ อย่างละบ่หลายโตแล้วบัดนี้ครับ ไปแยกออกก็คือจังมันเต็มหน้ากระดาษสึกพึ่งพุ้นได้
ครับผม
เออ ก็เลย ผมเลยสิบ่แยกเป็นหมดเวลา เพราะมันอยู่ร่วมกันแหม เอาเป็นบนล่างอยู่ด้วยกันเด้อ มี 6 กับ 5 เด้อ
6 5 เลขวิ่งเหรอพ่อ
ครับ 6 กับ 5 บนล่างเด้อ บนล่าง
ครับผม
6 กับ 5
กับ 5 แล้วบัดนี้ก็ จับคู่ หมอจับคู่
ครับผม
จับคู่นี่มี 64 65 สองตัว
ครับผม
เอาตัวกันเนาะ
ครับผม ตัวกันบ่
ตัวกันนี่เอาตัวกันกับผมก็สิให้สองชุดเด้อ
ครับ
เพราะว่ายัง เอาตัวกันนี่มี 13 53 สองตัวนี่ละตัวกัน แล้ววันนี้ก็สิให้เลขสามตัวนำสองชุด
ครับผม
มี 657
57
แล้วก็ตัวที่สอง 513 513
ครับ
อันนี้หมอวงกลมตัวเลข ไอ้สอง วงกลมตัว 65 เด้อหมอเด้อ
ครับผม
ตัวกันวงกลมตัว 13
กันเนาะ
บาดนี้ก็ ตัวเลขสามตัวนี่ สามตัวนี่ผมวงกลมละหมอ มันเสมอกันแน่
ฮะ
มันสามตัวนี่บ่ต้องวงกลมตัวใดละ มันเสมอกัน มันท่อกัน
ครับผม
มันท่อกัน มันน้อยๆ ตัวหนึ่งเนาะหมอเนาะ
ครับผม
ที่นั่นเรา แต่ว่า เที่ยวนี้ก็ได้ แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ที่มันออกผ่านมา มันก็คล้ายๆ กันกับเลขที่ออกไปเมื่อกี้นี่แหละเด้อคุณหมอเด้อ
ครับ
ของมันน่ะนะ คือเลขอยู่นี่ มันสิมีเลขซ้อนอยู่นี่นั่น ก็มีเลข 1 กับเลข 0 เด้อ ซ้อนอยู่ในนี่ คล้ายๆ กับ มันคล้ายๆ กับบ่ไกลกันกับของต่างแดนดอก แต่ว่าของต่างแดนก็สิบ่ไกลกันปานใด เดี๋ยวให้ผมไล่เบิ่งก่อน ถ้ามันออกมาคล้ายๆ เก่า ก็สิมีเลขอยู่แค่สองชุด
ครับ
สองชุดนี่มันสิออกได้ทั้งสองฝั่งหั้นนะ แต่ว่าให้ผมไล่ซะก่อน ตัวนั้นผมบ่ทันได้ไล่ อันนี้ผมไล่เป็นอัน
ครับ
ตัวปกติอะนะ มันก็ได้จังซี่ล่ะ
เอาบัดนี้
มีเลขอยู่นี่ล่ะนี่นะ สมมุติว่า 6 มัน
ขึ้นเถอะ
หลุด มันก็อาจจะมี 1 มา 1 มา มันก็อาจสิเข้าหา 5 หรือเข้าหา 6 อาจจะเป็น 15 16 ก็ได้ จังซี่นะ อาจจะขึ้นแต้มลงแต้ม จังซี่ก็อาจจะเป็นได้ เห็นบ่เมื่อกี้นี่เลขที่ผมจับให้ 51 เนาะ แอดเนาะ
ครับ
มันก็
เอาบัดนี้
ออกเป็น 2 เนาะ
ผมมีทวนได้อพ่อ บัดนี้เลขไทยเนาะ
ครับ ครับ ทวนเลขไทยนะครับ
ทวนเลขไทยเด้อพ่อเด้อนะครับ กะสิมีพ่อให้มาวิ่ง 5 กับ 6 บนล่างนะครับเนาะ
ครับ
จับให้มาเด่นสองคู่นะครับ คือ 64 65 เน้น 65 นะพ่อเนาะ
ครับ
ส่วนเลขกันนี่ 13 กับ 53
ครับ
พ่อว่าให้วงตัวกันคือ 13
ครับ วงกลม 13 เลขผี
ครับ โอ้ เลขผี ครับ ส่วนเลขสามตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ให้มา 657 513
ครับ
เพราะว่ามีเลขซ้อนนำบ่ 10 บ่
มันเลขตัวมันซ้อนอยู่นี่ที่มันเป็นตัวเงาของเขานั่นล่ะ ตัวคู่กันนั่นล่ะ 6 คู่กับ 1 5 คู่กับ 0 น่ะนะ บางทีมันอาจจะเป็น 10 ได้เด้อ แต่ว่าผมบ่ได้จับให้ เพราะว่าเป็นอย่างที่ผมจับเลขผีไปให้แล้ว เลข 13 นี่ตัวเด่นแม่นบ่ล่ะ ว่าสังเกตเบิ่งแล้วนี่ หลังจากปีใหม่มาแล้วนี่ เลขที่ออกยากๆ ในปีที่แล้วมันมักสิมาออกในปีนี้หั้นนะ สังเกตเบิ่งคือจั่งพวก 68 ผมนี่ก็ออกยากแท้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เมื่อกี้มันก็ออกเลข พ.ศ. เนาะ
ครับ
ตัวสำคัญตัวหนึ่งที่ผมมาจำให้อยู่นี่ มันมีตัวเลขตัวสำคัญน่ะคือเลข พ.ศ. นี่ล่ะ ผมย้านตัวนี้ล่ะมาออกอยู่บ้านเฮา
อ๋อ
ผมคะนิ่งนำอยู่ เดี๋ยวให้ผมไล่เบิ่งเลขสองฝั่งโขงเบิ่งก่อน มันสิมีในหั้นล่ะครับ มันสิมาออกมาเป็นเลข พ.ศ. ตัวนี้แหละตัวสำคัญตัวหนึ่งเด้อคุณหมอเด้อ
ครับผม
ให้ผมเล็งไว้ซะก่อน เดี๋ยวผมจะสิส่งพร้อมกับของมันต่างแดน ในมื้อนี้แหละ ผมไปในมื้อนี้ล่ะเด้อ
ครับ อันนี้เป็น
ในเลขสองตัวนั้นมันสิเป็นออกได้ทั้งสองฝั่งน่ะนะ ตามผมไล่ๆ มาน่ะ
ครับ
ลางเทื่อมันเข้าสองตัวสามตัวผู้ในหมอ ในเลขสองฝั่งเลขสองตัวที่มันเคยเป็นน่ะนะ แต่ว่าเลขสองตัวนี่บ่ค่อยพลาด บางครั้งออกฝั่งนั่นตัวหนึ่ง บางทีก็มาออกฝั่งนี้ตัวหนึ่ง บางครั้งออกทางพุ้นนำ ออกทางพี้นำ ก็เคยเป็น กะเที่ยวนี้กะของไทยเฮาก็มีเท่านี้เด้อหมอเด้อ
ไทยเท่านี้เนาะพ่อเนาะ บ่หลายตัวเนาะ
ครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้เข้ามาเบิ่งกะพี่น้องยังเจือ แล้วบางทีมันก็อาจจะขึ้นแต้มลงแต้ม คือจั่งเมื่อกี้นี่ล่ะเนาะ มันกะ 51 เป็น 52 เนาะ
ครับ
จะขึ้นแต้มลงแต้ม หรือบางทีก็อาจจะกอดคอกันในหั้นล่ะ ตัวเงามันก็มีในหั้นล่ะ แต่ที่ผมเว้าแล้วเลขมันคู่กันอยู่นี่ มีตัวที่บ่เห็นอันเงา บ่เห็นตัวมีเด้อหมอเด้อ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เด้อคุณหมอ ขอให้เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ผู้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีสู่ผู้ทุกคน สวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอานะครับ ก็นะครับ ก็สรุปตัวเลขเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อันนี้ห้องนะครับ สรุปตัวเลขเด้อนะครับ ก็สิมีเลขวิ่งบนนะครับ ให้มา 6 กับ 5 นะครับ บนล่างเด้อนะครับ 6 5 ส่วนจับคู่ให้มี 64 65 13 53 นะครับ ตัวกันนี่เพิ่นให้มา 13 กับ 53 ตัวเพิ่นให้เน้นนะครับ คือ 64 กับ 65 เน้น 65 เด้อนะครับ เป็นบนล่างเลยเด้อนะครับ ชุดนี้ ส่วนสามตัวเพิ่นให้มา 657 513 นะครับ เพิ่นว่ามีเลขซ้อนนำ 10 ว่าซั่นนะครับ ก็ตามนี้สำหรับอาจารย์ฉุยฉายนะครับ เพิ่นให้ทางช่องมาเลขลาวเขาสองงวดซ้อนแล้วแม่ตุ้ย
ค่ะ
งวดนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยมาฝากเบิ่งนำเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานนำอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ